มีผักอะไรกินมั่ง
มะเขือ
นี่มะเขือนี่สิ
จ้า มีพริกนำนั่น พริกกำลังใส่ พริกถุงละ 20 มะเขือถุงละ 20 เอาอีหยังบัดนี้
สองถุง
มะเขือน่ะ
ทั้งอันนั้นละ ทั้งเขือทั้งพริก
พริกมันมีสองแบบตา อันนั้นพริกขาว อัน
เอาขาวๆ มันก็ได้ละ
เอาสีขาว เออ เอามา มะเขือ
ตรงนั้นละ ใกล้ๆ นะ มอๆ เลยละ
เนี่ยนะ
เนาะ ครับผม
ชุบ สองถุง
พี่มีตังค์ทอน
10 บาท
หนูไม่มีนะ นี่นี่นี่
อันไหน ตามีแบงค์ 20 บ่ล่ะ มีแบงค์ 20 บ่
ทำไมล่ะ
บ่มีเงินตังค์ทอนนี่
บ่
เดี๋ยว
เอา 10 บาทกำไทยเลยก็ได้เลยเหรอ
เออ เออ แม่น
ผักเนี่ยกำไทยเลยก็ได้
อ่ะ เอาถุงพริกมา
เลือกถุงพริกไป นี่ยังหลดน่ะ เขาอยู่นำกัน
บ่ได้เอาตังค์มาเลย
เขาบ่ได้เอาไปขายเนาะ เอาไปกิน
ฟ้าวมากค่ะ
ตรงนี้เขาก็เพิ่มเอาอีกละ
จ้า
ครับ ขอบคุณครับ
มะเขือถุง 20 บาท อันนั้นเลือกยัง เช้าเช้า บรรยากาศเช้าเช้า จ้า ขาดไปแล้วสองถุง พริกหนึ่งถุง ลูกค้ามาอุดหนุนแต่เช้าเลย ฮะ
พริกนี้ไม่รู้ว่าเป็นไงอ่ะ
ไหน
อันนี้แหละ ตำยังไม่ได้ตัดทีอ่ะ
เออ
กินเบิ่งได้
เป็นไงจะเอาไปตำแล้ววะเนาะ มันก็ต้องเทออก
เทออก
ครับ พริกยังไม่ได้คัดเลย ลูกค้ามาสั่งแล้ว ได้มาแล้วจ้า 70 บาท
มาถึงก็ได้เลยเนาะ
มาถึงเราก็หมานเลยนะ ได้ 70 บาท แต่มะเขือของพ่อเนาะ สองถุง เราได้ค่าพริก 30 พ่อได้ 60 บาท คือเร็วแท้เนาะพ่อข้อย นี่กำลังคัดพริกเก็บเมื่อเย็นวานไม่รู้เลยว่า อันนี้ยังไม่คัดเนาะ ว่าเน่าหรือไม่เน่า อาจจะมีผสมไปนิดนึง พริกกะเหรี่ยงขาว พริกกะเหรี่ยง อันนี้เน่าไหม
ป้า พ่อใหญ่มันจะกินพริก พริกขาวก่อน
นี่กำลังคัดพริก อันนี้ไอ้ชี้ฟ้า
ชี้ฟ้า
เราขายถุงละ 20 แต่เช้าเลยวันนี้ มาขายแต่เช้า นี่จะเป็นสวนมะเขือ มะเขือยาวที่พ่อปลูกไว้นะคะ นี่ ปลูกไว้ 2 เดือนมั้ง นี่ลูก ปลูกตรงนี้ขายตรงนี้เลย ร้านค้า หน้าร้าน ลูกเยอะอยู่นะทุกคน พ่อเก็บไปขาย อันนี้เผาถ่านนะคะ เผาในถังอันนี้ ก็จะมีรูขึ้นมา ปล่อยควันขึ้นมา ถังพ่อประดิษฐ์ทำเอง นี่จะเป็นทุ่งนาหน้าบ้านเลยนะคะ เขาเพิ่งดูดน้ำใส่ เขาซ่อมข้าวเรียบร้อย ดูดน้ำใส่เรียบร้อย น่าจะใส่ปุ๋ยแล้วนะ บรรยากาศยามเช้าๆ นะคะ มันจะเป็นสระน้ำนะคะ มีบัว ดอกบัวเต็มเลย เสียงเขียดร้องตะกี้ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้บ้านนะ บ้านสวนนะ นี่ทุ่งนา วันนี้เรามาขายพริกกับมะเขือ พริกชี้ฟ้าถุงละ 20 บาท กับมะเขือถุง 20 มะเขือของพ่อ สวนอยู่ตรงนี้ ขายหน้าบ้าน จ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า บ๊ายบาย